นะเชื่อป่ะไม่มีใครรู้นะคะว่าเราฉีดน้ำหอมขวดแล้วแบบเฮ้ยนี่แกฉีดขวดละร้อยหรออะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะคิดว่า ฉีดขวดละห้าพันละสิอะไรเงี้ยแต่ความจริงคือร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยแกคือแบบเป็น top ห้า หนึ่งในห้าของน้ำหอมผู้ชายที่คุณต้องมี สวัสดีทุกคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชะเอมนะคะหลังจากที่พี่ชะเอมทำคลิปในช่อง YouTube ไปก็คือคลิปจัดอันดับน้ำหอมไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมเซเว่นน้ำหอมอาหรับหรือว่าน้ำหอม high-end ต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ากระแสตอบรับคือดีมากๆนะคะวันนี้ก็เลยจะมาจัดอันดับน้ำหอมต่อนะคะก็คือห้าอันดับน้ำหอมสำหรับคนทำงานนะคะคลิปนี้เนี่ยก็จะเหมาะมากกับคนที่แบบทำงานในออฟฟิศทำงานในห้องแอร์หรือว่ากลางแจ้งต่างๆก็สามารถใช้น้ำหอมนี้ได้หมดเลยนะคะโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกก่อนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเทียบของ Lacoste นะคุณผู้ชมนั่นก็คือลาครอสอะไรไม่แน่ใจ <laughs> ลาซีโรสหรอถ้าเกิดอ่านไม่ผิดนะคะอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องแบบขออภัยด้วยนะคะอ่ะอันนี้เนี่ยตัวแรกจะเป็นงานเทียบของ Lacoste นะคะซึ่งจะมาแบบ packaging เหมือนกันสีขาวเหมือนกันเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่ว่าจะแตกต่างตรงเฉพาะโลโก้นะคะทุกคนซึ่งโลโก้เขาก็จะเป็นจระเข้แต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนหมวกเอ่อ เขาเรียกว่าไงอะหมวกที่นักกีฬาเขาเขาใช้แบบ อ่างานฤดูหนาวไม่มั่นใจเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะอ่ะทีนี้กลิ่นเป็นยังไงบ้างครับพี่นึกถึงผู้ชายที่มีความสะอาดสะอ้านมากเป็นกลิ่นสะอาดแต่ไม่มีความสปอร์ตนะคะกลิ่นนี้จะมีความสะอาดดูสุขุมนุ่มลึกนะคะกลิ่นนี้คือดีมากๆเลยเนาะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ทำมาแบบเทียบ Lacoste ได้ค่อนข้างเป๊ะนะคะทุกคนถ้าเกิดให้เทียบกันจริงๆก็น่าจะอยู่ที่อ่าแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยประมาณนี้นะและกลิ่นนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้สมมุติว่าเราทำงานใช่ปะแล้วเราฉีดไปเนี่ยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่ากลิ่นนี้เนี่ยไม่ทำร้ายใครแล้วก็เป็นกลิ่นที่ดูสะอาดสดชื่นแล้วก็ fresh fresh ด้วยนะคะดีมากๆเลยกลิ่นนี้ใครที่เป็นสายทำงานกลางแจ้งทำงานในออฟฟิศสามารถใช้งานได้เลยนะแล้วก็ความติดทนเนี่ยสำหรับตัวพี่เชมนะรู้สึกว่าไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่ให้สักประมาณสี่ชั่วโมงพอละแต่ว่าด้วยราคาเขาอะราคาประมาณอ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้เนาะราคาไม่ได้แพงมากก็สามารถนำมาหยิบเติมได้เรื่อยๆนะคะสำหรับปริมาณที่ให้มาเนี่ยหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น อี ดี พี Perfume นะคุณผู้ชมตัวนี้เป็น อี ดี พี ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็ปริมาณก็เยอะราคาไม่แพงถูกและดีมากๆนะตัวนี้อ่ะใครที่เป็นสายสะอาดสายสดชื่นนะคะก็ลองไปหาใช้ดูตัวนี้เลิศมากสำหรับน้ำหอมตัวถัดไปในวันนี้นะคะก็จะเหมาะกับผู้หญิงที่แบบชอบทำงานกลางคืนชอบทำงานที่แบบแสงสีเสียงนิดนึงนะก็จะเป็น เอ็น วาย ซี Honey นะคะทุกคนนี่เลยอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเทียบของ ดี เค เอ็น วาย รุ่นน้ำผึ้งหรือว่ารุ่นที่เป็น Honey Apple สีทองนะคะสำหรับกลิ่นเขาเนี่ยจะมีความเป็นน้ำผึ้งสูงมากคุณผู้ชมฉีดตอนแรกอ่ะคือผึ้งตอมฉีดตอนแรกคือนึกถึงหมู่มวลดอกไม้แล้วก็น้ำผึ้งนะคะให้ความรู้สึกที่ มีความเซ็กซี่นิดๆคล้ายๆกลิ่นชองปองโกติเย่รุ่นยกขาที่เคยใช้เลยอะโน้ตแรกคล้ายๆกันแล้วนะแต่ว่ามันไม่ใช่คือทำกลิ่นมาดีมากๆคุณผู้ชมขาอันนี้เนี่ยปริมาณที่ให้มาหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะแล้วก็เป็น อี ดี พี Perfume โอ้โห อี ดี พี Perfume เฮ้ย คือคุ้มค่ามากๆนะ และกลิ่นทำมาคล้ายแอปเปิลทองมากๆเลย คือตัวนี้เนี่ย มันอาจจะคล้ายก็จริง แต่ว่าเขาจะเพิ่มความเซ็กซี่เข้ามา ซึ่งตัวนี้จะเหมาะมากกับคนที่แบบทำงานกลางคืน หรือว่าทำงานในออฟฟิศก็สามารถใช้งานได้นะคะ เขาสามารถ adapt ได้หลายอย่าง ไม่ว่าคุณจะฉีดตอนกลางวันหรือกลางคืนก็ได้ อันนี้คือไม่ fix นะว่าจะฉีดตอนไหน ซึ่งเป็นกลิ่นที่สามารถฉีดได้หมดทุกที่จริงๆนะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าจะเอาเป็นกลิ่นสุภาพอันนี้ไม่ได้นะ ตัวนี้เนี่ยจะเน้นไปทางเซ็กซี่แล้วก็กลางคืนมากกว่านะคะ ใครที่เคยใช้หรือว่าใครที่เคยลองแล้วเป็นยังไงบ้างสามารถมาคอมเมนต์แชร์กันฟังได้นะคะสำหรับตัวที่สามในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับน้ำหอมผู้หญิงนั่นก็คือ จี โฟร์ Sexy Woman by Night นะคุณผู้ชมหรือว่าชองปองยกขารุ่นอาหรับนั่นเอง แต่ว่าจะเป็นรุ่นไหน กลิ่นนี้เนี่ยทำมาดีมากทำมาเวอร์มากๆอุ้ยไฟดับ อ่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้ไฟดับนะคะ เราก็เลยแบบอ่ะทำไงดีวะ ถ่ายคลิปก็ถ่ายไม่ได้อะถ่ายต่อไปเลยละกัน ก็อาจจะมืดนิดนึงก็ต้องแบบขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนด้วยความที่เราเป็นสปิริตยูทูบเบอร์เนาะ ไฟดับยังไง อ่า ไฟดับน้ำท่วมยังไงเราก็ต้องถ่ายงานต่อนะคะ เพื่อแบบให้มันเสร็จทันทีให้มันเสร็จไปเลยนะคะ อ่า เรามาต่อกันที่ By Night เมื่อกี้พูดถึง By Night ใช่ปะตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเขาทำกลิ่นมาดีมาก ซึ่งกลิ่นเนี่ยจะคล้ายกับตัวชองปองยกขามากจริงๆ ซึ่งคล้ายในโน้ตแรกนะคุณผู้ชมขา แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถฉีดได้ ไปงานกลางคืนก็สามารถฉีดได้นะคะ อือหือทุกคนคือกลิ่นเขามีความหวานมาก หอมหวานเซ็กซี่ แล้วก็ให้ความรู้สึกถึงน้ำผึ้ง ถึงว่าล่ะทำไมมันมีกลิ่นคล้ายตัว ดี เค เอ็น วาย รุ่นเมื่อกี้อะรุ่น Apple อะคือกลิ่นคล้ายกันมาก แต่ว่าตัวชองปองมันจะมีความเซ็กซี่มากกว่านะคะ แล้วก็ปริมาณที่ให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็เป็น อี ดี พี Perfume ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนี้คุ้มมากๆ เป็น อี ดี พี Perfume ด้วยทุกคน และตัวนี้มันจะมี สอง รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นสีส้มรุ่นธรรมดา แล้วก็ By Night ถ้าใครที่แบบชอบหวานปกติให้ซื้อรุ่นธรรมดา แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบชอบหวานมากๆ หวานแบบจี๊ดจ๊าดให้ซื้อรุ่น By Night มาใช้นะคะ ราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาท น่าจะไม่เกิน สองร้อย ประมาณนี้เนาะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ก็เหมาะกับผู้หญิงที่แบบทำงานกลางคืน หรือว่าสามารถฉีดไปผับไปบาร์ก็ได้นะคะ ตัวนี้ลองหาใช้ดูสำหรับตัวที่สี่ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำหอมผู้ชายที่มีความเขาเรียกว่าอมตะมาก อมตะถึงแบบแม้กระทั่งอาหรับก็ยังอมตะอยู่นั่นก็คือ Blue Moon นั่นเอง หรือว่าตัวเทียบของ Bleu de Chanel นะคะ ตัวนี้เลย อันนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่พี่เชมบอกได้เลยว่า ถ้าเกิดซื้อขวดเนี้ยผู้ชายที่อยากได้น้ำหอมอาหรับสักตัวนะ แล้วแบบไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนดีแนะนำว่าให้ซื้อ Blue Moon เพราะว่า Blue Moon เป็นน้ำหอมกันตายจริงๆ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่มีความหอมมาก หอมหล่อสุขุมนุ่มลึก แล้วก็สามารถใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศหรือว่าสามารถแบบบางที่แล้วแบบอาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็สามารถฉีดไปงานปาร์ตี้ได้ แต่ว่ากลิ่นอาจจะแบบไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าด้วยความสุขุมนุ่มลึกของเขาไง น่าจะเหมาะกับการฉีดกลางวันมากกว่านะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยปริมาณที่ให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เป็น อี ดี พี Perfume ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าให้เขาแบบยังไงก็คือต้องให้เต็มสิบอะสำหรับ Blue Moon หรือว่า Bleu de Chanel เนี่ยคุณผู้ชม ยังไงก็ต้องให้อะเพราะกลิ่นเขาทำมาหอมมาก หอมแบบนึกถึงผู้ชายที่หล่อ หล่อรวยมากๆ ถ้าเกิดเราฉีดไปเที่ยวงานกลางคืนนะ เชื่อปะ ไม่มีใครรู้นะคะ ว่าเราฉีดน้ำหอมขวดแล้วแบบ เฮ้ย นี่แกฉีดขวดละร้อยหรออะไรเงี้ย หลายๆคนอาจจะคิดว่า ฉีดขวดละห้าพันละสี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงคือร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยแกคือแบบควรหามาสะสมมากๆสำหรับตัว Bleu de Chanel หรือว่า Blue Moon ตัวนี้ควรมีควรมีจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นน้ำหอมแบบ สำหรับตัวพี่เชมนะพี่เชมจัดอันดับเนี่ยเป็น top ห้า หนึ่งในห้าของน้ำหอมผู้ชายที่คุณต้องมียังไงก็ต้องมีอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่ากลิ่นนี้ทำมาดีมากๆแล้วก็ตอบโจทย์มากสำหรับผู้ชายสายหล่อผู้ชายสายทำงานแล้วก็ใส่สูทผูกไทนะคะลองหาใช้ดูตัวนี้ไฟเพิ่งมาจะรีวิวจบแล้วค่ะทุกคนค่ะโมโหมากมันใช่เวลามาดับไหมเนี่ย <laughs> นะคะคุณผู้ชมอ่ะเรามาต่อกันที่ตัวสุดท้ายในวันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำหอมที่อ่าเป็นสายหรูแล้วก็สายหวานขนม candy นั่นก็คือตัวเทียบของอานาซุยถ้าเกิดอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยนะคะตัวนี้คือนางเงือกสีทองนะคะเขาก็จะมีนางเงือกหลายสีมากกับคุณผู้ชมอาสีทองสีเขียวสีฟ้าสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เชมใช้ก็จะเป็นอาสีฟ้าแล้วก็สีทองวันนี้หยิบสีทองมาให้เพราะว่าสีทองอ่ะเขาจะมีความหอมหวานขนมหวาน candy ลูกอมแล้วก็มีความหรูนิดนึงนึกถึงสภาพแบบลูกอมที่มีราคาแพงๆแต่ว่าไอ้สีฟ้าที่เอามาวันนั้นอ่ะมันจะเป็นน้ำหอมที่แบบนึกถึง candy ที่ไม่ได้แพงอ่ะมันจะเป็นน้ำหอมที่น่ารักแบบไอ้อะไรอ่ะเองมันจะเป็นน่ารักแอ๊บแบ๊วแต่ตัวเนี้ยมันจะเพิ่มความหรูเข้ามาก็จะเหมาะมากกับคนที่แบบทำงานในออฟฟิศหรือว่าทำงานในแบบบริษัทต่างๆที่คุณอาจจะเป็นคนที่มีความน่ารักเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยปริมาณอยู่ที่อ่า แปดสิบมิลลิลิตร แล้วก็เป็น อี ดี พี Perfume ถือว่าคุ้มค่ามากๆความติดทนเนี่ยให้ประมาณสักหกชั่วโมงได้อยู่นะได้อยู่หกชั่วโมงได้อยู่นะก็ความติดทนหรือว่าอะไรก็จะขึ้นอยู่กับเคมีผิวแต่ละบุคคลเนาะพี่เชมไม่สามารถบอกได้นะคะว่าเฮ้ยแกแกติดทนสี่ชั่วโมงเหรอฉันเนี่ยแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยมันไม่สามารถบอกได้เพราะว่าแต่ละคนความติดทนมันมันมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลอยู่แล้วอะคุณผู้ชมขานะก็ลองไปหาใช้ดูตัวนี้เหมาะมากกับคนที่แบบชอบสายหวานๆแต่ก็ยังมีความหรูอยู่สำหรับราคาอยู่ที่น่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้สำหรับเจ้าน้ำหอมนางเงือกนะคะอ่ะโอเคคุณผู้ชมวันนี้พี่เชมก็มารีวิวน้ำหอมอาหรับให้ดูห้าตัวที่คุณควรต้องมีนะไม่ว่าจะเป็นคนทำงานหรือว่าเป็นสายนักเรียนก็สามารถใช้งานได้บางตัวนะคะก็จะมีน้ำหอมที่แบบเหมาะมากกับคนที่แบบเป็นสายหล่ออ่ะสายหล่อหนึ่งสายหวานหวานหนึ่งแล้วก็เป็นสายหรูก็มีด้วยนะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะ enjoy กับคลิปนี้ที่พี่เชมนำมาทำเนาะแล้วก็ใครนะคะที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์ได้นะคะเดี๋ยวพี่เชมรออ่านรอตอบในคอมเมนต์นะคะอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะพี่เชมมี Facebook แล้วก็มี ไอ จี นะคะสำหรับ Facebook พี่ชะเอมนะคะก็มีชื่อว่าชะเอมเป็นภาษาไทยนะคะสามารถไปพิมพ์ค้นหากันได้แล้วก็ ไอ จี นะคะพี่จะขึ้นตรงนี้ฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้าบาย